สวัสดีครับ เรามาดูผลฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษเมื่อคืนนี้กันดีกว่า ก็เป็นเกมนัดที่ สามสิบห้า ประจำเช้าวันพุธที่ สิบสอง พฤษภาคม ก็ปรากฏว่าแมนยูครับเปิดบ้านแพ้ให้กับเลสเตอร์ซิตี้ไป หนึ่งสอง เกมนี้ทีมเยือนได้ สอง ประตูชัยจากลุคโทมัสยิงเข้าไปนาทีที่ สิบ แล้วก็คากาโซนชูหม่งเข้าไปนาทีที่ หกสิบหก ส่วนเจ้าบ้านได้หนึ่งประตูจากเมสันกรีนวูดนาทีที่ สิบห้า ส่วนอีกคู่หนึ่ง เซาท์แฮมป์ตันครับเปิดบ้านเอาชนะคริสตัลพาเลซไป สาม ประตูต่อหนึ่ง ทีมเยือนเนี่ยนำไปก่อน หนึ่งศูนย์ จากคริสเตียนเบเตเก้ครับนาทีที่ สอง แต่ว่าเจ้าบ้านก็ยิงแซง สาม ลูกรวดเลยจากแดนนี่อิงฮะยิง สอง ประตูนาทีที่ สิบเก้า และก็ เจ็ดสิบห้า ส่วนอีกหนึ่งลูกก็มาจากเชอดัมนาทีที่ สี่สิบแปด นั่นก็เลยทำให้สถานการณ์ในตอนนี้เนี่ยแมนยูก็ยังอยู่ที่ สอง เหมือนเดิมฮะแต้มอยู่ที่ เจ็ดสิบ คะแนน แล้วก็ทำให้แมนซิตี้ครับคว้าแชมป์ทันทีเลยหลังจากแมนยูพลาดไปเพราะว่าตอนนี้แมนซิตี้นำแมนยู สิบ แต้มครับเหลือการแข่งขันอีกแค่ สาม เกมแมนยูยังไงก็ไล่ไม่ทันครับก็ยินดีกับเรือใบสีฟ้าด้วยที่คว้าแชมป์ฤดูกาลนี้ไปจนได้ส่วนเลสเลสเตอร์ซิตี้ก็อันดับขยับกลับมาอยู่ที่ สาม ของตารางเหมือนเดิมมี หกสิบหก คะแนน เชลซีร่วงไปอยู่ที่ สี่ มี หกสิบสี่ นะฮะก็ทำให้ตอนนี้การลุ้น top four นี่โอ้โห ทีมที่ตามมาอย่างเวสต์แฮมยูไนเต็ดแล้วก็ลิเวอร์พูลเนี่ยปาดเหงื่อเลยนะฮะเพราะว่าเลสเตอร์กับเชลซีก็คว้าแต้มเป็นกอบเป็นกำได้อีกครั้งหนึ่ง ในขณะที่อีก สอง ทีมนะฮะคริสตัลพาเลซก็อยู่ที่ สิบสาม มี สี่สิบเอ็ด แล้วก็เซาท์แฮมป์ตันมี สี่สิบ คะแนนครับอยู่ที่ สิบสี่ ฮะก็เกาะอยู่ในตำแหน่งที่ปลอดภัยครับไม่ต้องลุ้นหนีตกชั้นเพราะว่าเมื่อวานเราได้ทีมตกชั้น สาม ทีมไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วไปต่อกันที่ดาวซัลโวล่าสุดตอนนี้ยังคงเป็นแฮร์รี่เคนจากสเปอร์ที่ยิงไป ยี่สิบเอ็ด ประตู แต่เดี๋ยวส่งท้ายกันที่โปรแกรมในช่วงกลางสัปดาห์นี้นะฮะคืนวันพุธนี้ต่อเช้าวันพฤหัสที่ สิบสาม พฤษภาคมก็จะมีเชลซีครับทำศึกลอนดอนดาร์บี้แมตช์กับอาร์เซนอลแล้วก็ปิดท้ายด้วยคืนวันพฤหัสต่อเช้าวันศุกร์ที่ สิบสี่ พฤษภาคมแอสตันวิลล่าจะเปิดบ้านเจอกับเอเวอร์ตันแล้วก็ศึกแดงเดือดระหว่างแมนยูไนเต็ดกับลิเวอร์พูลนั่นเอง